ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของรวมมิตรชิดดาวนะคะ แล้วก็ maganetthailand ทุกท่านเลยนะคะ
ครับอ่าแนะนำตัวเองนิดนึงจี
สวัสดีค่ะ จีจี อภิชา ยารังษีสกุลค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาร่วมงานเดินของทางมิสแกรนด์เปิดตัว สองพันยี่สิบสี่
อา วันนี้นะคะก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครนะคะอยากรู้ว่าจีเนี่ยเดินเป็นยังไง จะสวยแค่ไหนมั่นใจแค่ไหนนะคะ ก็สามารถกลับไปรับชมได้เลยนะคะ ในช่อง YouTube Grand ที วี ค่ะ วันนี้ก็มีความมั่นใจค่ะ ก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีมากเลยค่ะ
อืมแล้ววันนี้เราจังหวัดทางพะพะเยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มากันกี่คนเอ่ย
วันนี้เหรอคะ หมาย หมายถึงทางทีมพะเยาใช่ไหมคะ มาหลายคนอยู่นะคะ ประมาณ หกเจ็ด คนได้เลยค่ะ
อื
สำหรับท่านใดนะคะ
ม
สาวงามหลาย ๆ ท่านนะคะ อยากมีความฝันอยากจะเป็นนางงามนะคะ ก็สามารถไปลงประกวดได้นะคะ จังหวัดพะเยาค่ะ ปีนี้เขาก็มาแบบจัดเต็มสุด ๆ เลยนะคะ ไว้เราเจอกันค่ะ
ครับแล้วเราเอ่อกิจกรรมของทางจังหวัดพะเยานี่คือจะเป็นยังไงบ้างครับไหนลองเล่าสิ
กิจกรรมของจังหวัดพะเยานะคะ ก็อย่างล่าสุดเลยนะคะ วันที่ สามถึงห้า สิงหาคมเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมบวงสรวงกันที่พะเยาค่ะ คือทาง พี ดี เนี่ย เอ่อ เหมือนมีตั๋วเครื่องบินเขา support ให้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ จะมีงานแถลงข่าวนะคะ Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสี่ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สามารถไปได้ก็ไปร่วมงานได้นะคะ แล้วก็ในช่วงการประกวดนะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมเลยค่ะ จะเป็นประมาณตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมถึง สิบสี่ ธันวา ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมเลยค่ะ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด จะเป็นวัน final ค่ะ แล้วก็ final ที่โชว์ ดี ซี ด้วยค่ะ ใช
อืมแล้วเป็นยัง่ไงบ้างได้ร่วมงานกับพีทางพีดีของจังหวัดพะเยาเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเป็นกันเองค่ะ คือ พี ดี เนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ บางทีแบบจีเดินเข้ามาแล้วไม่เห็น อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็แบบทักทาย ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่จำกันได้ อืม
จีเคยร่วมเคยมาประกวดแล้วไปบ้างแล้วใช่ไหมฮะมีประสบการณ์ไหม
เคยมาประกวดค่ะ ได้รองอันดับ สอง Miss Grand นนทบุรี ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ได้รองอันดับ สี่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
อืมเรียกว่าเรามีประสบการณ์แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
มั่นใจว่าปีนี้คว้ามงไหม
มงแน่นอนค่ะ
อืมมีอะไรที่เราอยากจะปรับแก้ไขในส่วนของที่เราต้องเพิ่มเติมไหมฮะ
เอาจริง ๆ นะคะ ถ้าถามว่ามีอะไรแก้ไขไหม คือจีก็อาจจะบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองอะค่ะเป็นน้ำที่ไม่ได้เต็มแก้ว รู้สึกว่าก็เราสามารถพัฒนาต่อได้เรื่อย ๆ นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนที่เราเนี่ยอาจจะเหมือนหมกมุ่นนิดหนึ่ง หรือว่าอาจจะมีความ concern นิดหนึ่งในเรื่องนั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องตอบคำถามค่ะ แต่ว่าจีก็พยายามฝึกตอบคำถามอยู่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเหมือน เอ็ม ซี อะไรงี้ด้วยค่ะ ไปไลฟ์ ไปเป็นพิธีกร อะไรงี้ ก็เป็นการฝึกไปอีกทางหนึ่งค่ะ ทุกอย่างทำเพื่อ
อืม
Miss Grand เลยค่ะ
อืมครับแล้วก็เรียกว่าอ่าอ่าตอนนี้มีด้อมไหมเอ่ย
มีค่ะมีชื่อ
อืมเยอะไหมอ่า
ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ แปด เจ็ดสิบเก้า คนค่ะ ก็
อืม เชิญชวน
ใช่ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยากให้แบบสัก หนึ่งร้อย หรือว่า ห้าร้อย อะไรอย่างงี้ก็ยังดี ก่อนที่จะไปประกวดเนี่ย ห้าร้อย คนก็ยังดีค่ะ อืม ไว้เราเจอกันนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จะเชียร์สาวงามคนไหนนะคะ หรือว่าอาจจะมีสาวงามแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะเชียร์จีนะคะ วันนี้ฟังสัมภาษณ์จีแล้วอาจจะแบบ เอ๊ะ น่าสนใจหรือว่าตกหลุมรักนะคะ ยังไงก็ฝากเข้าด้อมจีด้วยนะคะ
ครับ บอกเลยว่าเรามีโซเชียลมีเดียหรือมีด้อมยังไงบ้างบอกเลย ชวนชวนเลย
ได้เลยค่ะ สำหรับด้อมนะคะ ก็ชื่อด้อมว่า ด้อมปลาส้มม่อนค่ะ ใช่ คือจีเป็นคนชอบกินแซลมอนไงคะ แล้ว แล้วบางทีเขาขายแซลมอนเขาจะเรียกว่าปลาส้ม ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นชื่อด้อมนะคะว่า ด้อมปลาส้มม่อนค่ะ ใครอยากเข้านะคะ ก็สามารถเข้าได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนของ Twitter TikTok นะคะ แล้วก็ Instagram ชื่อว่า จีจี อภิชาค่ะ Double G A P I C H A A นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Facebook ค่ะ ก็จะเป็นอภิชา ยารังษีสกุลภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ
ครับ ฝาก อ่า ขอแรงเชียร์กำลังใจจากแฟนๆนิดนึง ขอคะแนนเสียงเลย
ใช่แล้วค่ะ สำหรับแฟนๆ นะคะ แฟนๆ Miss Grand Thailand นะคะ หรือว่าแฟนๆ Miss Grand International นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้จีด้วยนะคะ บอกเลยว่าปีนี้มาเชียร์จีไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับ ขอบคุณครั
บ๊ายบาย
บ